ครับสวัสดีครับผมก็ดีที่เคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานเชียวกาซอยผมออสสวัสดีครับ ครับตอนนี้ผมก็มาลงพื้นที่เหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับครับก็บ้านที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นี่ครับก็บ้านเลขที่ 58/11 นะครับก็ ยายแกบอกว่าแกกำลัง นั่งดู ทีวีอยู่ด้านล่างนะครับก็ แสงเพลิงเนี่ยก็ลุกลามมาจากด้านบนของตัวอาคารบ้านครับก็เป็นบ้านพักอาศัยนะครับ ยายแกบอกว่าแกพักอาศัยอยู่กับ หลานสองคนนะครับ ก็ในเวลานั้นยายกำลังนั่งดูทีวีอยู่แต่แสงเพลิงเนี่ยมาจาก ตัวชั้นอาคารชั้นบนนะครับ ก็เป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับ ตอนนี้ทั้งหน่วยกู้ชีพกู้ภัยต่างๆก็ช่วยกันระดมฉีดน้ำอยู่นะครับ ก็แสงเพลิงก็ลุกลาม นะครับเป็นวงกว้างทำให้บ้าน หลังดังกล่าวนี่ลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับแต่ ไม่ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงนะครับก็ควบคุมเพลิงไว้ได้ทันนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบางขุนเทียนก็ลงพื้นที่ตรวจสอบและก็ทาง เจ้าหน้าที่เขต จอมทองก็ ลงพื้นที่ตรวจสอบ ยังสถานที่เกิดเหตุนะครับครับความเสียหายนี่ก็รอทางเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามีอะไรเสียหาย ไปบ้างนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไปนะครับ ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันหน่อยครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆกันนะครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ